สวัสดีค่ะ วันนี้ inovo มีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นรุ่น ไอ สี่ศูนย์ห้า Pretty นะคะ ตรงนี้เรามาดูตัวกล่องกันดีกว่าค่ะ ว่ารอบๆกล่องเป็นยังไงบ้างเอ่ย ข้างหน้านะคะจะบอกเลยว่า Android เป็น Android สี่จุดสอง นะคะ แล้วก็จะมีลาย ห้า ลายของโทรศัพท์รุ่นนี้นะคะ เราไปดูตัวด้านหลังกล่องค่ะ ค่ะ ด้านหลังจะบอกสเปคเครื่องนะคะ จะบอก อี เอ็ม ไอ กล่อง แล้วก็จะบอกที่อยู่ของบริษัทครบ ต่อไปเรามาดูในกล่องนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรที่เราแถมให้บ้างนะคะ ค่ะ เปิดมาเลยนะคะ เจอซองหนังสีขาวค่ะ หนึ่งอันแล้ว ค่ะ ต่อไป ตรงนี้จะเป็นหูฟังนะคะ แล้วก็สาย ยู เอส บี ค่ะ ตัวชาร์จค่ะ แบตเตอรี่หนึ่งก้อน แล้วก็เป็นฟิล์มกันรอยให้หนึ่งอัน สุดท้ายก็จะมีใบรับประกันตัวสินค้านะคะ ต่อไปเรามาดูตัวเครื่องกันนะคะ รุ่นนี้เป็นระบบ สามจี นะคะ รองรับ สอง ซิมค่ะ สเปคตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Dual Core นะคะ แรม ห้าหนึ่งสอง รอม สี่ กิกค่ะ ตรงนี้จอจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะคะ เป็น Android สี่จุดสอง
ทัดทัดให้เขาดูหน่อย โอเค
ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวเครื่องกันนะคะ รุ่นนี้เป็นระบบ สามจี ค่ะ รองรับ สอง ซิม สเปคตัวเครื่องนี้นะคะ จะเป็น ซี พี ยู Dual Core นะคะ แรมอยู่ที่ ห้าหนึ่งสอง รอม สี่ กิกค่ะ จอตัวนี้จะเป็น สี่จุดเจ็ด นิ้วนะคะ ระบบ Android สี่จุดสอง ค่ะ มีกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ กล้องหลังจะอยู่ที่ สอง ล้านนะคะ ค่ะ ส่วนจุดเด่นของตัวเครื่องนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส นะคะ ซึ่งมีความคมชัดสีและภาพเหมือนจริงค่ะ ค่ะ และเรามาดูจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของรุ่น ไอ สี่ศูนย์ห้า Pretty นะคะ ตรงนี้จะมีบอดี้ที่สวยงามค่ะ มี ห้า ลาย ห้า แบบ สุดท้ายนะคะ ถ้าสนใจสินค้าของเราสามารถติดต่อมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท inovo thailand ดอท คอม นะคะ หรือที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า สอง สอง ได้นะคะ inovo สวัสดีค่ะ